สวัสดีครับผมพอเซนเฮียวครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับสวัส
ะ
ะ
ดีแอดมิน FC ทุกท่านนะมาพ้อกันอีกแล้ว
พ่อกันอีกแล้วพ่อ
ค่ะ
บอกกันอีกแล้ว
เจ้ามือเจ้าเว้นสามสิบเอ็ดแล้วนี่ครับมือนี่
งานมืออื่นแม่มืออื่น
บ่เกินมื้ออื่นแล้ว
มืออื่นแม่นแล้วมืออื่น
มื้ออื่นตอนบ่ายๆหูผลเนาะพ่อ
โอ้คนนี่แหละบ่เกินสี่โมงแรงนะ
เอ่อ อืม
แต่ว่าที่นัดกันไว้วันที่สามสิบเนาะ
นัดกันมือบ้านเนี่ยก็ถ่ายอยู่
ครับนัดกันเมื่อวานนี่ผม
ก็เลยว่า โอ้ยาก
รับเพื่อนครับ
มีไอแห้ง
รับเพื่อนตื่นมาสี่โมงแรกโอ้ยสันดอกเสือสีแล่นมากมันคำก็เลย
รออะไร
เอ้าว่าเป็นหยังเดี๋ยวมืออื่นค่อยมานะครับ มือนี้มาตาม
แม่กะ
สองอย่างนี่มือนี่พ่อ
ว่า
มือนี้มาตามสองอย่างโค้งสุดท้ายชุดหกหางแตก
แม่นค่ะ แม่น
ชุดหกหางแตกเด้
แล้วก็สุดสามตัวบ่
นะครับ แล้วก็ชุดสามตัวนั่น
ค่ะ
ชุด
สามตัวบ่ทันให้บ่คือว่าหั่น
บ่บ่หัน
ยั่งยั่งค่ะ
อ๋อ
อ่าสามตัวสูตรของพอเส้นเหี่ยวนั้นได้ไปแล้ว แต่ว่าชุดสามตัวชุดนี้คือ ชุดสามตัวสี่หาง อ่า ชุดเลขฝากหรือว่าเลขรับสายใหม่
ค่ะเพื่อนหน่อยตั้งซื้อให้
ของ ครับของเส้นน้อยจะเป็นเลขรับสายใหม่
ค่ะ ค่ะ
ของคนมีโชคสิเป็นชุดเลขฝากนะครับ
แต่ บ่อยากฝืนอาจารย์นะ
บ่อยากฟื้นอาจารย์
อยากเอาหา อยากเอาหานะใส่เนี่ยผมนะ
อ่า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 
ผมมากนะ
เอาหาใส่ใส่
ว่าแต่ผมไปซื้อแล้วแล้วเนี่ย
อ่
ครับ
ผมซื้อลอตเตอรี่
า
ซื้อเลขฝากกันบ่พ่อ
แล้ว เออผมเอาหาใส่
อ่า ครับ
หาแปดเจ็ดผมผมเอาละ
เอา บาดนี้มาเบิงชุดเลขหกหางของพอเซียนเฮียวก่อน
เอา
อันดับแรกเนาะ
หกหาง
เอาอันไหนให้พ่อเอาพี่เนาะเอาสมมติพี่เนาะ
เอา เอาสมุดนะมันก็ละเอียด
เอาเขียนค่ะชุดหกหาง
อันนี้
อืม
นี่ยังนี่ ชุดเต็มก่อนบ่
นี่ชุดเต็มครับ
เอาชุดเต็ม
นี่คือชุดเต็มเดี๋ยว
นี่เพิ่นน้ำเบิ่งน้ำเนี่ยเพราะว่า
ครับเอาคู่กันเนาะ
มัน
เห็นไหมจ๊ะ
แต่เพิ่นมักผู้เพิ่นมัก แต่อย่าลืมได้ FC สองสี่นี่มันต้องมาตัวใดตัวหนึ่งให้ได้
ล่าง
งานล่างอย่างเดียว
เลขสองกับเลขสี่นี่ต้องมาหนึ่งตัว
อืมต้องมาขาดมันบ่ได้
ครับ
แทบที่คู่งวดเลยมันเขา
ครับ
เมื่อกี้ก็ได้น้ำหก
เข่าหก
เขาหก
ครับสามกับหกเนาะสามกับหกเข่าหกมันบอกว่ามันมันสามกับหกว่าสิบสองสามสามสิบหกแม่นสามกับหกแม่นครับ
นะ สามกับหกเขาหก
เข่าหก นะครับงวดนี้ได้สองกับสี่นะครับ
วันนี้ โอเคซีนี่คือว่า <laughs> มันจะไม่ยากอยู่ดอกซี
แม่นบ่ครับ
งาน
คันมาสิมาสองแท่นมาพอ
นั่นคือว่าน่าจะมาซีเพราะมาสองเพราะว่าสองมันส้นซีสุดมันส้นกันเลย
ครับ บาดนี้เอานั่นชุดเต็มเนาะชุดเต็มเซตแล้ว ชุดเต็มนี่ของโปรเซนเฮียวนี่กะมีวงแดงๆให้อยู่ครับผม เด่นนี่ซีสองล่องหาเด่นซีกับสองล่องหาเลขสองตัวกับวงไปประมาณสิบสิบหางเลยสิบสิบสองหาง
สิบสองหางวงแล้ว
สิบสิบเอ็ดตัวห้า
แม่นบ่
สี่โอ้หกสิบสองแม่นี่ลิสิบสองสิบสองมานี่เลขสามตัวจากสูตรของโพเซนเฮียวนี่คือสองหกห้ากับห้าหนึ่งสองนะครับ มาจากนี่ได้อครับนี่สองหกห้านี่ห้าหนึ่งสอง
อืม
พองวดหนึ่งมันเข่าแปดสองเลขเลขสูตรของโพเซนเฮียว มันเป็นแปดสองศูนย์เนาะพอเนาะ
อืม
แปดสองศูนย์มันเข่าแปดสองนะครับ ทิ้งไม่ได้ครับ เลขชุดนี้ครับ ก็เลยติดไว้ให้นี่ครับ ติดไว้ให้สองหกห้ากับห้าสองมานี่ ล่าสุดพอเซนเฮียวสรุปให้แล้วนะครับ นี่คือชุดสรุป ชุดสรุปอ่าหกหางแตก แต่ว่าพอมีตัวกันให้อยู่ผมลืมเขียน <laughs> ลืมเขียนเดี๋ยว
ลืมลืมขอสมุดปากกามา
มานี่
หัน
อ่า
วันนี้ว่าสิไปไล่สดนี่อย่าง
ก็จะคัดออกมาให้ประมาณนี้ครับ เด่นนี่จับมาอยู่คือเกาซีกับสองร่องหาสี่กับสองรองห้าแต่ว่าพ่อว่าซีมาอยากเป็นว่าพองวดนี่
แม่น
ชุด
ดีมาก
หกหางนี่พ่อก็เลยบอจับติดซีออกมาเลย
บ่
ครับ มีเจ็ดสองเจ็ดห้าศูนย์สองศูนย์ห้าสองห้าสองเก้าครับ คนมิโชคเขียนผิดครับ ว่าสิเขียนสองเก้ามาเขียนสองหก
อย่าลืมเด้อตัวสามตัวล่างนะมันมีอยู่ในหันนะ
เป็นยังไงเนาะ
เพื่อไม่โชคนั่นซองตัวอยู่หันสามตัวอยู่หัน
แมนครับแมนมันมีสองหกอยู่ นะครับ ก็เลยได้ขีดขามาเขียนสองเก้าทั้งหน้า
อืม
นะครับ เลขมือผ้าไปสิงสีมาอีกสบอกคือคือคือแหวกแนวแท้
สองหกห้าน่ะนี่
แหวกแนวแท้เนาะ
ในสองหกห้าอยู่ในเดนสองหกห้า
อืม
สุดใหญ่นี่ก็มี
ครับ
สองหกห้า
นี่แหละสองหกหานี่ ติดอยู่นี่นะครับ เขียนผิดครับว่าจะเขียนสองเก้าไปเขียนสองหกซะ
เก้ากับหกมันก็ตัวเดียวกันคือว่านะ
เอาแค่หกตัวเดียวครับ แต่ว่าของเปอร์เซ็นต์เฮียวมีตัวกันให้สองตัวก็คือ อ่า
หนึ่งหา
หนึ่งหากับกับอย่างพอแปดเจ็ดบอก
แปดเจ็ด
จักสิเขียนไซบาทนี้
เขียนไว้ตั้งนั้นอ่ะตัวรอง
ตัวกันบ่ครับ
จ้ะตัวรองแปดเจ็ดหนึ่งห้า
แต่มันก็อยู่ในอันสุดสามตัวก็แปดเจ็ด
อยู่ในชุดสามตัวชุดเลขฝากกันบ่พ่อ
แมนสุดเลขป่าคือเก่า
อืม
ถ้าเพิ่นซื้อเพิ่นก็อาจจะตัดเลน
ครับ เอาเอาออกซะพ่ออันนี้มันสรุปมานี่แล้ว
จ้ะ
เดี๋ยวเด้อเขียน
เขียนชุดเลขฝาก
หาหาหมองหาหมองเขียนกันเลขกันก่อน
เลขกันแค่นี้เดียว
อ่าตัวกันมันนี่แปดเจ็ดกับหนึ่งหาเนาะพอเนาะ
แม่นหนึ่งห้าก็แปดเจ็ด
กันแปดเจ็ดกับหนึ่งห้าเขียนแอบแอบไม่น้ำมูนี่แหละ
อันนี้เดี๋ยวชุดเล็ก
มาในชุดเลขฝากของพ่อหันสี่หางมันว่าพ่อ
สี่ห่าง
ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ได้แล้ว
นะครับชุดเลขฝากงวดนี้เป็นงวดที่สี่ที่ลงแนวทางให้ดูนะครับ
ไม่ได้ ลองดูวันนี้มันจะไกลอีกบ่
ครับงวดแรกนี่สามหาศูนย์เอ้ยหาสามศูนย์บอกว่า
แม่น
ตรงๆเลยเนาะ
ตรงๆ
งวดแรกหาสามศูนย์ตรงๆ งวดต่อมาเข่าสองตัวเข่าสองตัวนะครับ เข่าแค่สองตัวบัดนี้งวดที่สี่เล่าเบิงว่าจะมาบอนะครับ มีเก้าศูนย์หาเก้าศูนย์หกเก้าแปดเจ็ดแล้วกะเก้าแปดหกเพิ่นเน้นเก้าแปดเจ็ดบอกว่า
แม่นเน้นเก้าแปดเจ็ด
เอานี่เนาะครับเนาะชุดเลขฝากสี่หาง เก้าศูนย์หาเก้าศูนย์หกเก้าแปดเจ็ดแล้วก็เก้าแปดหก
ถ้าเป็นอย่างเพิ่นก็ที่นักศูนย์กับนักแปดนะ
ครับ
ตามผมมา
เพิ่นนักนัก
กับเป็นหนัก
มันมันเก้าบ่พ่อ
ตัวเก้านี่คือหลักร้อย
เก้าหลักร้อยซื่อๆมันบ่
เออเพิ่นหนักหนักอยู่แล้วหลักร้อยหลักเก้า
อื ม
เพราะว่าสังเกตเบิ่งนี่ศูนย์ศูนย์กับแปดนะเพิ่นสิหนัก
ครับ
ระหว่างศูนย์กับแปดนะเบิ่งนี่ศูนย์ศูนย์กับแปดนะเพิ่นสิหนัก
ครับ
ระหว่างศูนย์กับแปดนะ
ให้ว่าทำบ่มาสามตัวก็คือมาสองตัว
แม่น
นะครับทำบ่มาสามตัวคือมาสองตัวเก้าแปดเจ็ดเก้าแปดหกครับเก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์หกแม่นนั่นละเก้าแปดเจ็ดนี่สองสามตัว มาสามตัวสามตัวมาสองตัว บัดนี้พ่ออ่าในชุดสองตัวหกหางนะครับ เป็นแปดเราไปแปดก็ตัวกัน เพราะว่าตัวกันมีแปดเจ็ดกับหนึ่งหา
แม่น
ตัวเน้นพ่อเน้นตัวไหนครับ ในหกตัวนั้น
เฉพาะในหกตัวนี้
ครับ
ระวังหกตัวนี้มัน
ชุดสองตัวพ่อ
เจ็ดหาครับศูนย์หา
เน้นเกียรหากับศูนย์หา
งานเพราะว่าเลขมันเกี่ยวหาก็เลยเน้นตัวนี้
พ่อคิดว่าหาจะมางวดนี้มันบ่ครับ
เพราะว่าแต้มหาก็มาได้งวด
เจ็ดห้า
ว่าหันมาแต้มสอง
กับศูนย์ห้า
งวดนี้มาแต้มหาลองดูมันสิแม่นบ่ผสมประสานกันเข้าไปอยู่นี่แหละ
เห็นอยู่
ป้าป้าดงเฮงคือบ่ซุ่ม
เห็นอยู่
FC สีเดียวบ่เห็นนี่ครับ
เห็น
ซุ่มในตัวใหญ่ๆครับผม
อืมลูกซี่ปลาลงแห้งนี่แต่ผู้ตาดีๆจ้ะนี่แต่ผู้สาวซ้ำน้อย
เอานะครับให้ว่าพอเส้นเหี้ยวเน้นไปที่เลขหาครับให้ว่าเป็นตัวร่องละไป
อยู่ส้นบุรีโทรมาเมื่อคืนปานใดสิปล่อยว่าซั่นมันได้ซื้อบ่ได้แล้วยายอันอิหยังก็ซื้อรถยายหยังก็ได้เด็ก
นะครับ มาได้สิไป เน้นไปที่เจ็ดห้ากับศูนย์ห้านะครับ อันนี้คือชุดนี้เป็นได้ทั้งบนและล่างนะพอเนาะ
ผมเลยบอกเขาไปเป็นขึ้น แมน
เน้นบนแต่ว่ากันล่าง
บวกล่างน้ำบวกล่างน้ำเพราะว่าอีหยังเขาเลือกสุดใหญ่เนี่ยเขาก็ว่าจิเลือกใส่บนเนาะแต่เทื่อมันไปเขาล่างครับ
ครับ ครับ
เห็นว่ามันเคยนั่นล่าง
ครับ แต่ว่าเป็นได้ทั้งบนทั้งล่าง
เออมันเป็นได้ทั้งบนทั้งล่าง เพราะว่ามันเข้ามาสองงวดแล้วล่างละหลายกว่าบน
ครับ
ล่างมันจะตรงบนมันจะนั่นน่ะแต่งวดนี้คือว่ามันจะตรงนี่ดอก
ครับ
งวดนี้แล้วมันจะตรงตัวใดเท่านั้น
อืม อ่า ในชุดใหญ่มีสองหกบ่พอ
บ่มีครับบ่มี
พอมีบ่
นี่มีสองสองสี่สองห้า
อืมสองเก้าหกสองมีบ่ครับ
สองเก้า หกสองกับบ่มีครับ มีหกหนึ่ง
หกสองกับว่ามีบ่มือคือผ้าไปตัวนี้เนาะ <laughs> เลขมือผ้าไปนี่สำคัญเลยดิ
มันก็มันก็เปรียบได้หลายอย่างระหว่างมือ
ครับ
<coughs> มือนี่ก็ได้ มืออย่างหนึ่งกับมือซัวมือนี่ก็มี
มือบดีติ
พอเมื่อเพิ่นมักมักสิออกดิ
เออ แม่น
อ่า
กับมือโศกนี่ มันก็ได้คือว่าน่ะ
คิดจังไดสิเขียนสองเก้าเป็นสองหกปรับโหลดวะนี่อ๋อ
ของผมนี่มัน ของผมนี่มันบอลนั่นนะหลายเทื่อแล้วบ่ถือจักเทื่อแสดงว่ามือบ่ดี
ครับ อ๋อมือมือมือพ่อว่าตาพิษนี่บ่ออกมันวะ
มือบ่ บ่บ่ออกจักเทื่อ
มือผมเนี่ยว่าตาพิษออกปั๊บโหลดที่แปลกขึ้นกัน เอาก็สิชัดเจนแล้วตัวนะครับ อ่าแต่ว่าได้ยินมาว่าพอเซนเฮียว่าสามตัวนี้บ่อยากคัดอาจารย์ ถ้าสิให้คัดนี่สิเอาหาใส่แทนเก่าบ่ครับ
แม่น
เป็นหาแปดเจ็ดบ่
ห้าแปดเจ็ด
อืม
ระวังหลักร้อยเนี่ยมักซีกับหา
ร้อยมักซีกับหา
แม่น
มักคือกันเลยครับ
อืมหลักร้อยเนี่ยมักซีกับหาก็จะอาจารย์เรามากจริงๆครับ
อืม
บ่ได้ขัดเรา
ครับ
ก็เลยบ่ได้ขัดเรา
ครับ
เอาละตามผมบอกนี่แหละเอาสันเอา
ครับ อาจารย์เพิ่นบอกมาจังซี่ติ
ว่าเนาะ
เออ
ครับ
เพิ่นก็อยากได้บุญได้กุศลน้ำเฮาคือกันเพิ่นปล่อยมาก็ได้
ครับ
ค่ะ
เขาคนถือเพิ่นก็มีบุญมีกุศลคือกันกับเฮา
ครับ ให้
ผมก็ยังซื้อเลขเพิ่นเนี่ยผมซื้อตลอดอยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่ามันเสียดวางหังก็ได้เยอะได้สามจุดน้ำเพิ่นเยอะ
น่ะ
วางหังก็ได้
งวดงวดสามศูนย์พุ่นบ่ครับ
แม่นงวดสามศูนย์ได้น้ำเพิ่น
ได้น้ำเพิ่น อืม
ก็ได้สิบโตน้องไม่ได้หลายโอ้แต่มันเป็นเน้นเลขคนเลขเจ้าของคนหลายเพราะว่าเลขเพิ่นมาใหม่เนาะกระบอนเสือมันมาใหม่วันนั้น
ครับ งวดนั้นเพิ่นมาใหม่อยู่
เออเขาสามตัวเต็มๆโอ้ยเลยใจ
หลังจากนั้นมากับเขาสองตัวเนาะ
เออหลังจากนั้นมา
เขาสามตัวแตกหนึ่งงวด <coughs> แล้วก็มาเขา
งวดเมื่อกี้นี่ก็มาเขาเลขหลัง เลขหน้าว่าเขาเขาเลขหลังสามเจ็ดสาม
ครับ สามสามเจ็ดสามบ่ฮะ
แม่นสามเจ็ดสามเขาเลขหลัง
งวดตรงหนึ่งมันมา มันออกเจ็ดแปดสองเนาะ
อืม
เจ็ดแปดสองเพิ่นให้มาสามแปดเจ็ดบ่ฮึตัวที่มันไหนนั่น
แม่นให้มาสามแปดเจ็ด
ไม่สามแปดเจ็ด
คือสามเจ็ดแปดแล้วผมก็ลืมแล้ว
สามแปดเจ็ดสามเจ็ดแปดนะครับ มันลดแต้มอ่าเอา
หมดก่อนกันลดแต้มเดียว
ก็ถือว่าชัดเจนนะครับเอาสีออกตัวไหนมืออื่นนี่สีสีมองแรงถูกผลแน่นอน
ชื่อมันได้ FC ก็ได้ มันจะได้หมานน้ำกัน
สีได้มาน้ำกัน
เอาแต่ผมจัดไว้หมดแล้วนะ
ครับ ตัวที่พ่อคัดออกมาให้นี่พอลงทุนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
แม่นจัดไว้แต่
เดี๋ยวสีหา
ก่อนนี้แล้วเขาสั่น
อ่ะ
ซื้อบ่ได้
ครับเอาโอเคครับผมจังไรกันสีรบกวนพ่อซ้ำนี้นะครับอันนี้เด้อครับขอบคุณพ่อเจ้งเฮียหลาย ๆ ครับผม ขอบคุณครับ